เซลล์เนี่ยที่มันออกไปเนี่ยไม่ได้เรียกว่าเซลล์อ๊อดเนี่ยอ๊อด
สเปิร์มใช่ไหมคะ
อ่ะสเปิร์มโทษทีใช้คำผิดไปหน่อย
โอเค
ใต้โต๊ะทำงาน
มีคนฝากฝังน้องคนนี้มากับผม ชื่อว่าเมษาฝากน้องคนนี้มาบอกว่าน้องคนนี้ดุดดั่งผ้าขาว
อยากให้สาดสีลงไปให้หน่อย
กูเกินอย่างนี้มึงเข้าใจไปอย่างนั้นได้ยังไงวะเนี่ยน้องอาจจะเอ๊ะไม่ค่อยทันมุกพวกเราหรือเปล่า
ใสๆเรานี่ใสๆลองดูลองดูลองดู
ใช่ ลองดูนะลองดูนะดีจ้า วันนี้เขาฝากฝังหนูมากับพี่หนูเนี่ยอาจจะไม่ทันพวกพี่โดนพวกพี่รังแกหรือเปล่า
ไม่จำเป็นต้องทันหรอก
ไม่ต้องห่วง
โดนแน่ๆเลย
เคยดูรายการเรามาก่อนไหม
ก็เคยดูค่ะ
อุ้ย
ทำไมถึง
กลัวไหม
ตอนแรกไม่กลัวเท่าไหร่หรอกไม่เป็นไรเจออะไรก็นั่นแหละตอนนั้น
ดูผอมมากเลยเนาะเป็นคนผอมแบบ
<laughs> แต่ว่าค่ะ ใช่ค่ะ
หักครึ่งได้เลยนะ
ใช่
ไม่ได้
คือจับอย่างเงี้ยปั๊บ
โอ้
เป็นกรรมพันธุ์ใช่ไหมคะเหมือนว่าคุณแม่ตัวเล็กคุณพ่อตัวเล็ก
ใช่ค่ะ หนูเป็น size mini
หรือป่วย
ไซส์มินิ
แล้วคุณพี่อาร์ตเคยหักมินินี่
เอ้ย
เคยฮะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ผมชอบอะไรมินิฮะ
เอ้ย
เขาชอบตัวเล็กๆพี่อาร์ต
ชอบตัวเล็ก
นั่นแหละตอนนั้น
เรซูเม่ของเราวันนี้ชื่ออะไรเรียนจบที่ไหนปัจจุบันทำอะไร
ชื่องามนะคะจบจากคณะวิทยาจุฬาค่ะ
เฮ้ยโอ้โหเด็กวิทยาโอ้นี่เราอยากรู้เลย
โอ้โห สวยงามอะไรอย่างงี้เนาะ
งามงดงามปัจจุบันทำงานทำการอะไรลูก
ก็เป็นฟรีแลนซ์นี่แหละค่ะรับงานถ่ายแบบโฆษณา
เขาเล่นโฆษณามาเยอะแยะเลยคนเนี้ย
สาขาและคณะที่หนูเรียนเนี่ยเขาบอกว่าฟังดูแล้วจะปวดหัว
หนูจบ Genetics มาค่ะ
Genetic คือ
พันธุศาสตร์
พันธุศาสตร์คือ
ไม่ได้สักคำเลย
เป็นแบบพวกยีนพันธุกรรมเราอะพวกโครโมโซมพวกอะไรเงี้ย
เอ้า ก็ ไม่ไปพวกไอ้อะไรนะที่เขาไปเอายีนเยอะๆ
ดูน้ำ
ไม่ใช่ลงเกลือ
โอ้ลงเกินเลยเหรอ ไปไม่ถูกเลย
ไปกันทำไมถึงไปเรียนอันนั้นน่ะ
ตอนแรกสุดคืออยากเป็นหมอแต่ว่าผิดพลาดนิดหน่อย
อ๋อ ไปเรียน
ทำไม
ก็เลย
วิทยา
ถึงอะไรผิดพลาดครับ
ก็สอบไม่ติดอะ
โอ้ไม่ได้เรียกผิดพลาดมั้งอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ พี่นึกว่าช่วงนั้นเหลวแหลกเว้ย
คะแนนมัน หนูใช้คำรุนแรงไปเหรอ
คะแนนไม่ถึง
ใช่ก็เลยไปอยู่วิทยาก่อนเพราะว่า
ก็เลยมาที่วิทยา
genetic มันใกล้กับหมอไปทำงานแบบกับหมอได้อะไรเงี้ยใช่ค่ะ
วิจัยเชื้อโรคอย่างเช่นโควิดเราวิจัยได้ไหม
ก็ได้แต่ว่าจะไปเป็นเกี่ยวกับพวกยีนพวกโครโมโซมหนูจะลึกลงไปอีกเป็นภาคเป็น
ระบาดวิทยา
ติดกันทั้งคณะเลยฮะ
เป็นอีกภาคหนึ่ง
จริงเหรอ
อ้าว
ระบาดเลย
ก็ระบาดไง
โรงเรียนอะโรง
นั่นแหละตอนนั้น ยังพอหรืออะ
พี่อาร์ตจะทดสอบความรู้พี่อาร์ตมีเรื่องอยากรู้เยอะเลยเกี่ยวกับเรื่อง
โอ้ตายแล้ว
ทำไม
ของลูก
เบาๆนะคะ
พ่อลูก
เซลล์เนี่ยที่มันออกไปเนี่ยไม่ได้เรียกว่าเซลล์อ๊อดเนี่ยอ๊อด
สเปิร์มใช่ไหมคะ
อ่ะสเปิร์มโทษทีใช้คำผิดไปหน่อย
โอเค
มันมีทุกวันนี้ได้ยังไงวะ
อ๋อมันเป็นคนได้ยังไงวะมัน
เพราะในนั้นมันบรรจุแบบพวกสารพันธุกรรมของเราอยู่ในนั้นหมดเลยเวลาเราไปผสมกันเขาก็จะปล่อยตัวโครโมโซมเข้าไป
มันโตได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ที่เป็นล้านๆนั่นน่ะเหรอ
ไอเรื่องปล่อยเรื่องเข้าไข่พี่เข้าใจ
ในไข่ ไม่ปล่อย
ไม่หมายถึงไอ้ตัวอสุจิก็ปล่อยโครโมโซมออกไปเหมือนกันหลังจาก
ปล่อย ปล่อยมาผสม
มันก็
มึงปล่อยนะตอนนี้มันว่างนะหรือไงไปเรียนตรีอีกใบหนึ่ง
กัน
ไปเรียนคณะทัศนมาตรศาสตร์ค่ะ
หม มันทำอะไรเกี่ยวกับอะไร
เป็นหมอสายตาเนี่ยค่ะจะมีหน้าที่แบบตรวจสายตาตรวจลานสายตาอะไรเงี้ย
จะเปิดร้านแว่นเหรอทำแบรนด์เหรอ
อ่า ความจริงคือแม่ทำอยู่แล้วด้วยค่ะก็เลย
อ๋อก็ดีเลยสิ
เหมือนแบบเป็นช่องทางไปเรียนเอาไว้อีกใบหนึ่งอะไรอย่าง
ทอดคือสิทอด
พ่อสายตาสั้นลูกมีสิทธิ์สายตาสั้น
เงี้ย มีสิทธิ์ค่ะ
พี่เคยได้ยินเพื่อนที่เป็นฝรั่งบอกว่า dark tall always win ถ้าพ่อหรือแม่เนี่ยคนไหนคนหนึ่งนะผิวเข้มหรือสูง
ถ้าถูก
อืมอืม
จะชนะจะออกมาที่ลูกตลอดเพราะ
ยังไงครับ
เพราะเป็นยีนเด่นอะไรประมาณนั้นใช่ค่ะยีนเด่นมันก็จะข่มยีนด้อย
เป็นยีนเด่นอะไรประมาณนี้หรือเปล่าถูกไหม อ๋อ
ยีนเด่นเนี่ยรีวายนี่เด่นนะ501เนี่ย
ไอ้นี่เล่นยีนชอบ
กลัว
มีคนถามว่าหัวล้านคือพันธุกรรม 100% ไหม
พันธุกรรมค่ะ
เจ็ด
มีคนบอกว่าสายตาสั้นแต่ทำเลสิกแล้วจะส่งไปถึงลูกไหมฮะ
ส่งดิ
ถามปั่นเราแล้วเนี่ย
ถ้ากูทำจมูกอาทิตย์จมูกโด่งหรือไง ไอ้ชิบหาย
งานปัจจุบันของเราที่บอกว่าเป็นฟรีแลนซ์ถ่ายโฆษณาจำได้ไหมว่างานแรกเข้ามาได้ยังไง
งานแรกมีพี่ที่เป็นโมเดลลิ่งทักมาใน IG ค่ะเป็นแบรนด์วีต้าค่ะโอเคค่ะเป็นทีวีค่ะเป็นแบบ
โฆษณา
spot เล็ก
เคยนับไหมว่าถ่ายมากี่ตัวแล้วงานโฆษณา
ๆหลักสิบนี่แหละค่ะ
ก็เยอะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยน้องๆถ่ายโฆษณาเนี่ย budget เนี่ยมันสวิงไปแค่ไหนกันแล้ว
เมื่อก่อนคุณเท่าไหร่เริ่มต้น
8,000 บาทตัว main นะสมัยหนูตอนนี้มันยัง
ของเฮียโคตร
แล้วที่นั่งสี่หลักมีไหม
เท่าไหร่อยู่
แล้วแต่งานนะคะขึ้นอยู่กับว่าส่งใช่บทน้อยจริงๆหรือว่าแบบว่าเราต้องไป
ว่าแบบบทน้อยจริง
cast ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันก็เงื่อนไขเหมือนเดิมแหละ
เออใช่ใช่
ไอ้ที่เรียนมาเนี่ย
ไม่ได้ใช้เลยค่ะ
เลยเหรอ
กระบวนการที่ตอนเราเรียนอ่ะมันก็ติดตัวเรามานะ
ๆอ๋อ
ความมีวินัย
ความ
ใช่อะไรแบบนั้นอ่ะแบบมันก็จะติดตัวเรามาแล้วเรา
ความต้องเข้าเรียนอ่ะ
ประยุกต์ใช้กับอย่างอื่นได้
ก็ไปประยุกต์ใช้กับงานอื่นได้มันก็มีประโยชน์เหมือนกันล่ะค่ะ
ใช่ทุกวันนี้ก็โพสท่ากบบ้างอะไรบ้างเวลาถ่ายแบบ
วิธีคิด ถ่ายรูปวันนี้ทีมโครโมโซม
อ๋อ
XY
นั่นแหละตอนนั้น
มันมีทุกวันนี้ได้ยังไงวะ เขาบอกเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเนี่ยถ้าหน้าตาดีเนี่ยถ่ายแบบกันเยอะแยะเลยอาชีพนี้ยังมีที่ว่างให้กับคนใหม่ๆอยู่ไหม
มันแล้วแต่สไตล์ของร้านสไตล์ของแบบเพราะฉะนั้นทุกคนก็คือมีโอกาสหมดนะ
คนที่คิดจะมาแทนงามอยากจะบอกอะไรเขาตาโตเลย
ใช่ เอ้ย character ก็
ทางใสๆทางหวานๆงามมีอะไรที่ดีกว่าเขา
จริงๆคือได้หมดเลยค่ะน่ารักก็ได้เท่ก็ได้ <laughs> สวยก็ได้นะคะ
กดดันกดดัน
ก็ได้นะ
ไม่พี่เขากำลังจำอยู่ลูกหนูมีอะไรดีบ้างเขาจะไปช่วยขายให้สรุปว่ามันยังเลี้ยงตัวได้เป็นอาชีพหลักอยู่ป่ะถ่ายแบบ
หนูว่ามันอยู่ที่ความพอใจของเราด้วยอะสมมุติจะเอางานโฆษณาเป็นหลักตัวเราเองก็คือพัฒนาตลอดเวลา
ถามเรื่องของความสัมพันธ์นะวะอาร์ตมีคนเป็นเจ้าของหัวใจหรือยัง
ตอบแบบดาราก็จะบอกว่าไม่มีค่ะ
ตอบเลยอะค่ะให้ตอบเลย อันนี้ไม่ต้องดารามึงตอบเลยว่ามีหรือไม่มี
ก็มีคุยคุยอยู่
แล้วในตอนผ่ากบนี่มันเคยมีอุบัติเหตุบ้างไหมมีเคยบาดปะ
โอ้ย
ไม่ปะ
ไม่
เคยโดนกบกัดนะกบกัดจังหวะมันอบอบ
ที่ไม่บาดเจ็บ
ไม่อบแล้วน้องไม่มีเสียงแล้ว
อบ
ไปไม่ถูกเลย
เป็นการผล
ถ่ายรูปมาถ่ายรูป
ถ่ายรูปกันวันนี้ขอบคุณงามเดี๋ยวให้งามใส่แว่นหน่อยเป็นธรรมเนียมของรายการเรา
ออกอย่างนี้ต้องลาออกจากพอลาออกประท้วงคนงกนักอย่างนี้ต้องลา